เอาละครับตอนนี้เรามาดูขั้นตอนหรือว่าวิธีการนะครับการสาธิตในการที่เขาเรียกว่านี่คือ
ใส่ รากเยอะหน่อย คือเสริมราก
เสริมราก
ใน
แล้วทาบกิ่ง
ทาบกิ่ง
เริ่มต้นจากยังไงครับ
ปาดเลยครับ
ปาดเลยนะฮะ อ๋อ
จุดที่ปาดนี่คือที่
คือใส่ตอ4ตอ4รากเดี๋ยวผมจะทำให้เป็น8ราก
อันนี้ก็คืออะไรฮะเนี่ย เหมือนเป็น
ผ้าพัน
ผ้าพัน
เป็นผ้าเทป
นี่คือทอที่เราถอนมาจากแปลงเพาะครับ
ครับ
เราก็จะตัด
ตัดตรงไหนครับ
ตัดแค่นี้ แล้ว
ปุ๊บ
รากฝอยก็ต้องตัดหมด
ครับ อ๋อให้เป็นริมๆใช่ไหมฮะให้เป็นริม
เป็นริมเป็นริมเป็นริม
แล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับ
เสียบเข้าไปเลยนะฮะ
ไม่ต้องจับ
นี่คือขั้นตอนของการ พูดง่ายๆคือเป็นการเสริมรากนะครับเขาก็จะได้แบบว่าหาอาหารได้เยอะขึ้น
คือให้มันแข็งแรงไง
ครับ
นี่ก็เป็น4รากแล้ว
ยังไม่พอเดี๋ยวเพิ่มอีก พันให้แน่นใช่ไหมเนี่ย
ให้แน่น
ถ้าไว้ข้างล่างมีดจะฉลับโดนได้
ถ้าต้นใหญ่ๆทำเป็น20ตอก็ได้ขนุนมะม่วง
อ่าฮะ
มะเฟือง มะยงชิดมะปรางทำได้หมด
ได้หมด
คือรากเยอะมันก็โตเร็ว <laughs>
7 รากเลยนะฮะเพิ่มเข้าไป เขาก็จะได้แบบตรงนี้เนี่ยเขาจะไม่มีน้ำเลี้ยง
เราก็จะเย็บ ขั้นตอนต่อไป
ครับ
อันนี้เย็บถุง
อุปกรณ์ก็จะมีถุงกับทางมา
ใช้ก้านมะพร้าวนี่แหละ
ไม่กวาด
อัดให้แน่นครับ
อัดให้แน่น
ครับเพราะว่ารากถ้า
ลงให้มิดรากนะให้แน่นถ้าไม่แน่นรากไม่ค่อยออก
คือให้แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้
สักเดือนหนึ่งก็เริ่มออกรากเลยเนาะ
รากเขาจะเดินละต้นเดียวสามารถที่จะเอารากเนี่ยมาช่วยเขาได้ถึง8รากด้วยกัน
ครับ
อีกเดือนครึ่งเนี่ยเราจะมาดูแล้วก็หลังจากนั้นก็ตัดแล้ว
ตัดเลย
ก็ปลูกได้เลยเอาละครับอันนี้เราก็จะมา
ตัดยอดมาอย่างนี้
ขั้นตอนเป็นการเปลี่ยนสายพันธุ์
คือจะมาทาบเราก็ต้องริใบนี้ ออกให้หมดเลย ตายยอดเหลือยอดหนึ่งก็ยังใช้ได้ธรรมดาก็เสียบยอดเดียวนี่เผื่อเลยไง ใส่รากเดียวถ้าตายก็ตายเลยไงเสียกิ่งไปเลย ฝนตกน้ำเข้าก็ไม่เน่าถ้าทำให้ดีต้องหันแถบนี้
หันเข้าอ่ะ
เข้าในต้น มันให้แน่นอย่างเดียว แล้วก็ไม่ต้องคอยดูอย่างเดียวว่าจะแทงยอดแล้วอากาศมันเข้าได้มันจะแห้งเร็ว มันก็จะตายก่อน
เรียบร้อยครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
นะครับอันนี้ก็คือวิธีการที่เขาเรียกว่า
เสียบข้างหรือเสียบยอดนะ
หลังจากวันนี้เราต้องรออีกประมาณสักเริ่มยังไงครับ
10 กว่าวันเริ่มแตกตรงนี้ขึ้นมาเขียวๆให้มันออกมา
รอให้มันโต
ใช่
เสร็จมากๆแล้วก็ออกอ่ะแกะออก
ตัดตัวนี้ทิ้งนะ
นะครับต่างๆที่ทำ
ฟันเลย
ตอนนี้ก็มาถึง บทสรุปนะครับนะฮะสำคัญที่สุดครับมะม่วงเนี่ยต่อให้มันจะสวยขนาดไหนลูกมันจะใหญ่ยังไงแต่ สิ่งที่มันแบบเป็นหัวใจมันก็คือความอร่อย
ครับรสชาติ
นะครับรสชาติมันต้องเอางี้ว่าทางด้านหน้าของเราเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือ
R2
มะม่วงหลากหลายสายพันธุ์นี่คือ R2 R2D2 ใช่ไหมฮะ
R2E2
R2E2
อันนี้น้ำดอกไม้มัน
แล้วก็อันนี้ อะไรนะฮะ
น้ำดอกไม้มัน
น้ำดอกไม้มัน
ค่ะ
อันนี้ของไทยป่ะเนี่ย
ของไทยครับ
โอ้โหดูลูกใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วที่ถืออยู่ในขณะนี้ก็คือพันธุ์
ยู่เหวิน ของไต้หวัน
ยู่ ของไต้หวันซึ่งลักษณะของมันก็คือลูกจะใหญ่กลมๆแล้วก็จะมีสีแดงๆนี่คือสุกแล้ว
สุกแล้วครับ
นะครับเราจะมาชิมกันดีกว่าครับเราเริ่มต้นจากอันไหนก่อนฮะ
ค่ะ ยู่เหวิน
ยู่เหวินโอ้โห สีเหมือนน้ำดอกไม้เลย
ครับเหลืองเข้มๆ นั่นแหละ ลองเทสชิมดูรสชาติจะไม่มีเส้นเลยตัวนี้
ได้ ทานยู่เหวินก่อนนะฮะ
ค่ะ
น่าทานทีเดียว หวานใช้ได้
หวานหอม
ไม่แตกต่างอะไรเลยจาก
มะม่วงไทย
น้ำดอกไม้ที่เราเคยทาน
ครับ
นะฮะยิ่งตรงนี้ต้องทานแล้วแบบถามหาข้าวเหนียวเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็น
ของไทย
มะม่วงไทยเราเนี่ย
ลูกผสมเขียวเสวยกับน้ำดอกไม้เม็ดมันบางเนื้อมันหนา
นะครับปึ๊บ
วางก่อน
นี่เป็นสายพันธุ์ไทยของเรา หวานแล้วก็
ติดมันไหม
ติดมันแล้วก็แบบดูแบบมันเข้มข้นอ่ะอยากจะฝากอะไรไปถึงคนที่สนใจมะม่วงพันธุ์ต่างๆที่ลุงเล็กปลูกไหมครับ
ถ้าปลูกพันธุ์ใหม่ๆนี่มันก็ได้ทั้งสวย ทั้งรสชาติดีและ คุณภาพมันก็คือการขายเราจะได้ราคาหน่อย
ครับ
กว่าพันธุ์ไทยไงแล้วมันทนอย่างลูกนี้ผมโชว์มาเป็นเดือนนะยังไม่เสียเลย มันจะทนต่อโรค แคนเกอร์หรือแอนทราโนสเนี่ยมาดูมาชิมได้
มาชิมมาช็อปนะ
ใช่
ซื้อกลับบ้านกันไป
ได้ครับแทนไม้ประดับก็ได้เพราะมันสวย
ใช่
มันจะแดงตอนนี้ลูกแล้วมันจะดกและจะออกลูกง่ายประมาณปีหนึ่งได้ผลเลย ถ้าของไทยนี่ก็ประมาณ3ปี
วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับคุณเสน่ห์ลมสถิตนะฮะซึ่งก็ตอนนี้ก็สวนชื่อสวนลุงเสน่ห์
สวนเสน่ห์ สวนเสน่ห์พันไม้
สวนเสน่ห์พันไม้ตั้งอยู่ที่ตำบลขุนศรีอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับว่างๆก็แวะเวียนมาชมกันได้นะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณคุณป้าด้วยนะฮะที่มาปอกมะม่วงให้ทานแต่ว่าพอต่อเหอะผมว่า
ครับ ครับ ครับ
อันนี้
ยู่เหวินแถวหลังนี้
นะ ยูเหวินเนี่ยน่าจะอร่อยที่สุด
ครับ เนื้อก็จะเข้มกว่ากันนิดนึง นะ
จริงๆ ต้องมาทานเนี้ยผมจะรู้ว่ามันต่างจากน้ำดอกไม้ยังไง เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเรื่องราวที่เราได้นำเสนอกันไปเกี่ยวกับเรื่องของมะม่วงสายพันธุ์แปลกๆหาชมหาชิมกันได้ยากนะครับอย่างเช่นที่ผมถืออยู่ในมือขนาดนี้นี่คือมะม่วงนะฮะ ก็เหมาะมากๆสำหรับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ถือว่าเป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของมะม่วงก็แวะเวียนมาได้นะครับที่สวนเสน่ห์พันไม้อยู่ที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับส่วนใครที่อยากจะแนะนำรายการนะครับก็เข้าไปที่ facebook.com/royimtv ครับรายการรอยยิ้มของแผ่นดินจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมได้ใหม่ครับทุกคืนวันอาทิตย์เวลา 22:30 น.ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยครับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ แปลกมากครับรสชาติดีด้วยอีกต่างหากจากออสเตรเลียครับ R2E2 ครับอันนี้ พาผมมาดูมะ
มะขาม
อ้าวเป็นมะขามแทนแล้วเหรอฮะ
มะ ครับมะขามเนื้อในสีแดง
อ๋อเนื้อสีแดงเหรอ
ครับนี่ผมจะหักให้ดูนะ
ฮะ
นี่ครับ
โอ้โห
<laughs> เนื้อแดงแป๊ดเลย
นี่
นะ
มันคือมะขาม
มะขามไทยครับ
พันธุ์อะไรครับอ๋อ
ถ้าขูดเขาจะข้างในจะแดงๆเนี่ย
โอ้
ลองแกะดูก็ได้
สีแดงแป๊ดเลยอ่ะ
ทำเป็นน้ำมะขามทำอะไรมันก็
อ๋อ
จะสีสวยขึ้นไง
จ้ะเพราะมันสีมันแดงแล้วมันแดงธรรมชาติของเขาเองอยู่แล้วนะฮะ
ครับ ครับ